มาขึ้นมาเฮาขึ้นมา
ขึ้นมาอีกครับนั่นขึ้นมาอีกครับ
ตัดมาของเฮาตัดมา ไหลครับไหลไหล
ขึ้นมาอีกครับเรื่องไหลครับเรื่องไหลเวก่อน ขึ้นมาอีกครับนั่นนั่นขึ้นมาอีกครับ
หลังหลังเตะมา ไหลครับคุณไหลครับจานไหล
ไหลแล้วครับไหลแล้ว
ไหลแล้วครับไหลเวก่อนครับเวก่อน
ไหลครับคุณ
บ่ได้บ่ได้
ถอยหลังครับถอยหลังว่าไหลเลยครับ
คนเลยคนเลย
มันไหลอ่ะนะ
เฮ้ยดึงไปหา หาไว้เนาะ
ขวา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 เข้าเฮ้ย
ไป
ขวาดึง สายดึงสายดึง
เห็นไหมไม่ไผ่ห่วงหน้าอยู่น่ะ
สายดึงสายดึง สายดึงอีกพอแล้วครับนั่นอยู่ก่อนเด้อลำสุดท้ายอยู่ก่อนเด้ออันลำนี้ถอยก่อนครับ ลำนี้ถอยก่อน ลำนี้ครับถอยครับ ถอยลงไปเยอะเรือมันไหลเยอะแล้ว ถอยลงไปอีกครับ ถอยแล้วครับถอยแล้วนั่นนี่ถอยนะครับ ของวงถอยนะครับ ถอยหมดเลยครับเพราะนั่นเรือมันไหล
ถอยเลยถอยเลย
เรือจีนเราไปยาก
ดึงขวาดึงซ้ายดึงซ้าย
โอ้โห
ซ้ายดึงซ้ายดึง ดึงดึงทางกล้วย
ครับ
ลงลงลง
ถอยลงอีกครับถอยลงอีก
ไหลครับไหลไหล
เรือไหล
ไหลแล้ว
ไหล
ครับ
ไปสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสองหนึ่งไป ไป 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 ไป
แม่ แม่ สอนเอาชีวิต ตามที่ดีกับก่อนแม่ หยุดไว้เลย มาตาม มาตามมาตามหมอดู มาตามหมอดู อ่า ยอดสุดยอดครับ คิดไว้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว อ่า ว่าจะเป็นตามนี้